เนี่ยอยู่ที่นี่มานานยังครับลุงเนี่ย
ถ้าเกิด
ตั้งแต่เกิดเลยตอนนี้ลุงอายุเท่าไหร่กันเนี่ย
65 66แล้วเนี่ยปีเนี้ย
โอ้
ปี2500
ปีพศเลย66
66
โอ้
เนี่ยวันที่3ได้66 3 กุมภา
อันนี้โรงงานอะไรเนี่ยผมเห็น
ยีน
อ๋อนี่ยีน
ยีน
ยี่ห้ออะไรครับ
ทุกยี่ห้อ
โอ้ส่งออก
ส่งออกไต้หวัน
โอ้
ก็ในบ่อเนี่ยที่ยากขึ้นมันเป็นบ่อล้างเนี่ยซักยีน ต้น
อ๋อเดี๋ยว บ่อที่ผมไปรีวิวที่มีผักบุ้งเมื่อวานใช่ไหม
นั่นแหละ
อ๋อ
ไอ้นั่นเป็นน้ำทิ้ง บ่อน้ำทิ้ง
เหรอ
สารเคมีที่ฟอกมามันทิ้งก่อนแล้วปล่อยมันน้ำเจ้าพระยา
โอ้เมื่อก่อนเขาปล่อยลงแม่น้ำเจ้าพระยาเลย
ปล่อยค่อยๆปล่อยนะ ปล่อยไป
ก็คือเขาล้างมากี่ปีแล้วครับลุงเนี่ย
เยอะตั้งน้ำท่วมอ่ะ
น้ำท่วมปี54เหรอ
54
ก็คือยุบเลยไม่ทำเลย
เครื่องมันท่วมหมดอ่ะเครื่องจักรเนี่ยมันชุดขนาดเนี้ย ปลาเปลือเพียบเลย
ก็คือเครื่องจักรอะไรเขาเสียหายหมดเลย
บ้านผมว่าชั้นล่างเลยจมไปแล้ว
กำแพงชั้นบ้านได้ถึงไหมนะ
และกำแพงของเขาไอ้ข้างนอกกับบ้านผม
อ๋อแล้วที่กำแพงที่เขาล้อมนี่ของยีนเนี่ยเมื่อก่อน
ยีนเลยครับของยีน
อ๋อผมก็นึกว่าบ่ออะไรถามกับเสียน็อตเมื่อวาน บ่อย้อมยีน
บ่อซักอันนี้บ่อซักผ้าพอ
เราซักผ้า
ตีเครื่องเสร็จเนี่ยมันมีเครื่องอยู่เครื่องเป็นแถวทั้งหมดเนี่ยเป็นเครื่องนั้นน่ะ
อ๋อ
พอมันเรียกฟอกอ่ะฟอกเสร็จก็ซัก
อ๋อ
ไอ้ที่ถ่ายอยู่ในสวนทุเรียน
อืมอืม
สวนทุเรียนนั่นแหละ ที่นี่มึงกลัวรถ
อืม
ไอ้บ่อที่เห็นนั่น15 บ่อนะบ่อน้ำเสียแล้วก็กักไว้
อ๋อที่15บ่อนั่นมันบ่อน้ำเสียที่กักไว้ให้มันดีแล้วก็ปล่อยลงในแม่น้ำเจ้าพระยานะ
ไล่เอา
ขอบคุณครับลุงครับ
ครับ
ครับที่บ้านไหนครับผมเนี่ย อุบล อยู่อุบลคุณผู้ชม อายุจักปีแล้วครับผม
46 47 ปีแล้ว
47 ปีโอ้หวยออกพอดี ถึงเลขบ้างกันบ้าง
เอาเสือเจ๊
โอ้ยดีแล้วครับ เดี๋ยวเฮ็ดงานหนังสีม้วนครับม้วน
นอนอยู่ครับงาน
เงินมางานไปแล้วพี่น้องเนาะ งานมาเงินไปนะครับ คุณ
งานมันจะได้อยู่ ที่ไร่ได้ที่ได้กินก็
มาได้หุ่มพอดีเลยมันเนี่ย
แจ้งไม่เอาไปให้
อันนี้มันกระสอบเก่าแต่ปีใดเนี่ย
หลายปีแล้วเนี่ย
ตั้งแต่ปี54น้ำท่วมหมดมั้ง
โอ้ดานเนี่ยเขาไปรีไซเคิลเฉยๆเนี่ย
เออย้ำมาพี่เนี่ยมันก็ฮ้อนเนาะ
เขาไปเป็นเชื้อเพลิง
อ๋อไปเฮ็ดอิหยังก่อน
เขาไปบดเป็นดีไป แท่นแกบปกติเราซื้อแกบมาก็โลนึง หลายบาท
อืม
ซื้ออันนี้ก็โลละ7 ตังค์8 ตังค์ซื้อแกบโลขั้นต่ำ2
ครับ
บาท3 บาท
อืม
ซื้อมาบาดนี้ เอาไปเป็นเชื้อเพลิงกันนะ
ครับผม
เอาไปบดแล้วก็ไปแท่นแกบแล้วก็เผาไฟ
อ๋อ
เป็นความร้อน
นั่นคือส่วนประโยชน์ของมัน
แอนต้มกระดาษเขา หาซื้อแกบมันก็แพงลดต้นทุนเขา
ครับ
บางมองเขาก็ไปพด แล้วเอาเฮ็ดไม้อัด
ครับ
อีกโรงงานหนึงโรงงานใหญ่อ่ะเฮ็ดไม้อัดแต่นี่ต้นในโรงงานนี่เขาเปิดรถปีวัดศาสตร์ อยู่ลาดบัวหลวง
อ๋อ
ผมมีปิดวันหยุดวันบ่หยุดบ่ปิด
มองรับบ่
ขายก็บ่ปิด
มองรับซื้อมันตรงไหน
แต่ว่าเขาเลือกไม้เพราะว่าเขาเอาเบิดทุกไม้ หาบ่บอก ยาก
บ่เป็นว่าเอาขึ้นเต็มๆแล้วเนี่ยไปบ่ได้เด้อป้า
ไปได้
ไป
จะใหม่ผมมีใจ
ยันทำไมมันมีใส่กันบ่
แอน คนบ่ยานแต่ว่ารถไม่ยานครับไป
นี่ครับคุณผู้ชมครับ แรงงานไทย นี่ครับ
ให้กินประเทศได้เราไม่ต้องไปประเทศนอก
เฮ็ดหยังกัน เดี๋ยวไปกลับมาเป็นครับสายตัด เอาไว้ใกล้ๆให้ เบิ่งใกล้ๆเลยครับ <laughs> โอ้ นี่ จวด ไม่มีลีลาไม่มีการนัดหมายครับพี่น้อง บังไงครับ ลากมาลากมา ต้นนี้ยังล่ะเนี่ย ต้นบักขามป้อมพี่น้องเนี่ย บ่มีหมาก ปวดครับ หม่องน้องโม่นะครับนะสู้เราครับ หม่องน้องโม่เสียชีวิตครับอยู่หันแล้วครับผม ฝั่งทางโน้นนะครับ ตรงพระธาตุก็เป็นวัด นะครับ วัดปากน้ำตรงนั้น แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นวัดเขมานะครับตรงนั้นก็จะเป็น คอนโด นะครับคอนโด ก็แล้วกันคุณผู้ชมนั่น เดี๋ยวมีลิขสิทธิ์นะครับ นนท์ จังหวัดนนท์ นี่ครับ ชาวบ้าน บอนี่มีทั้งหมด15 บอว่าสั่นสัมผัสเพิ่น มึงผมจะไล่เบิ่งถึงบอ1บอ2บอ3บอ4บอ5บอ6 7 8 9 10 12 3 4 5ประมาณนั้นนะ โอ้ยพี่น้อง นี่ครับ คุ้มครับลดราคานะครับ3.6 ล้าน3.7 ล้านนี่ เอาต้นไม้เป็นต้นอกลงลมมาได้ครับพี่น้อง มึงเนี่ยเป็นตะสือป่ะครับ เนี่ย เดี๋ยว เป็นต้นเนี่ยกินได้ป่ะครับเนี่ย จักเป็นต้นนี้ยังบัดเนี่ย นี่ครับ คล้ายๆต้นบักเมา ดอกกำลังออกดอก นี่ครับพี่น้องครับใกล้จะเต็มแล้ว มันก็ไม่สดมันก็หนักเนาะ